สวัสดีครับ พูดถึงเรื่องทำให้คอมของเราเร็วขึ้นเนี่ย มันจะมีวิธีอยู่หลายวิธี ทั้ง โปรแกรม และ การตั้งค่า การตั้งค่าก็จะเข้าไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ของเรา ก็จะมีวิธีการตั้งค่าอยู่หลายอย่าง แล้วก็โปรแกรม ใช้โปรแกรมซึ่งเป็นโปรแกรมที่จัดเรียงข้อมูล แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ล้าง หรือว่าทำความสะอาดคอมนะครับ มันก็จะมีโปรแกรม CCleaner แล้วก็ ข้างในมันก็จะมี คำสั่งเยอะแยะมากมาย อันดับแรกนี่เข้าไปดูอันนี้ก่อนก็แล้วกัน เข้าไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ของเราว่า จะทำยังไงที่ให้คอมของเราเนี่ยเร็วขึ้น ถ้าเป็น Windows 8 เนี่ยครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Desktop แต่ถ้าเป็น Windows 7 เนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็เข้าไปที่ Start เลย เข้าไปที่เริ่ม ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ คือคอมเครื่องนี้เป็นภาษาไทย แล้วก็ถ้าคอมเครื่องไหนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ผมจะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษไป ด้วยนะครับ เข้าไปที่เริ่ม เข้าไปที่ Start ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แผงควบคุม คือตรงนี้มันจะเป็น Control Panel เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยครับจะมี คอมเครื่องไหนถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะมีไอคอนอยู่ ไม่มาก มันก็จะเป็น เราเข้าไปหารายละเอียดข้างในมันยาก ก็เข้า คลิกไปตรงนี้ครับ แล้วก็คลิกไปตรงที่2ที่ไอคอนขนาดใหญ่ตรงนี้ แล้วเราจะเห็นทั้งหมดนะครับ วันนี้เราจะตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยมาตั้งตรงนี้หมด ตั้ง firewall ตั้งภาษา แล้วก็ เข้ามาตั้งระบบเสียงอะไรต่างๆ ก็จะมาตั้งตรงนี้หมดเลยครับ แล้วก็เวลาเราจะลบโปรแกรม remove โปรแกรมก็เข้ามาตรงนี้ครับ โปรแกรมควบคุมลักษณะตรงนี้ อันดับแรกนี่เข้ามาตั้งภาษาก่อนแล้วกัน เพราะภาษานี้มีความจำเป็นมากที่เราจะทำให้ ความรวดเร็วของคอมเนี่ย คือให้มันทันใจในการพิมพ์ในการ ตั้งค่าอะไรต่างๆ <coughs> ก็เข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามาที่ภูมิภาคและภาษา ตรงนี้เนี่ยก็ปกติก็ตรงนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษ ก็คลิกเข้าไปให้เลือกเป็นภาษาไทย แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งก็ให้เป็นภาษาไทยก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้ถ้าอยู่ญี่ปุ่นก็ให้ตั้งญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ไม่จำเป็น หมายความว่าตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นตรงกับ เว็บไซต์ สมมติว่าเราเลือกญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยเวลาเราเข้าไปที่ Internet Explorer เนี่ย มันก็จะเข้าโซนญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่ พอ พิมพ์อะไรต่างๆ เข้าไปที่ดู Google อะไรต่างๆเนี่ยถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยเราก็จะค้นหาเว็บญี่ปุ่นได้ง่าย ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย ตรงนี้ก็ จะค้นหา ที่ Google เป็นเว็บภาษาไทยได้ง่าย คือตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้นี่สำคัญครับ แล้วแต่เราจะ เลือกอะไร แล้วก็เข้ามาที่แป้นพิมพ์และภาษาตรงนี้ คลิกเข้าไปที่ เปลี่ยนแปลงแป้นพิมพ์ ตรงนี้เนี่ยให้เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นตรงกับตรงนี้ ถ้าเราให้มันเป็นภาษาไทย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยรอบแรกมันจะยากต่อการพิมพ์ให้มันเป็น center ก็ให้เป็น EN ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษ ตรงนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับการตั้งค่าแป้นพิมพ์ขั้นสูง พอตรงนี้ให้มันเป็นแถบสีฟ้า จุดนี้ให้เป็นจุดแรกตรงนี้นะครับ ข้างบนสุดนี้เป็นแถบสีฟ้าแล้วก็เข้ามาที่เปลี่ยนแปลงแป้นพิมพ์และภาษา ปกตินี้มันก็จะอยู่ จุดนี้ให้เราคลิกเข้ามา เลือกตัวสุดท้ายตรงนี้ แล้วอันข้างขวามือนี้ก็ให้คลิก ข้างบนสุดนะครับไม่กำหนดตรงนี้ พอคลิกให้ จุดสีฟ้าให้มันอยู่ตรงนี้ปุ๊บก็ตกลง แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ เพราะว่า แล้วแต่จะถนัดนะครับว่า อย่างภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราจะให้ง่ายคือว่ากด Ctrl กับ Shift ค้างไว้แล้วบวกเลข3ก็จะเป็น ภาษาญี่ปุ่นอะไรต่างๆอันนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้ครับ ก็ตกลง จากนั้นก็ ตกลง ครับ อันนี้ เรื่องภาษาก็ พูดคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ แล้ว ต่อไปเนี่ยเกี่ยวกับ firewall ตัวนี้ก็ มีส่วนทำให้คอมของเราช้านะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นเข้ามา เปิด หรือปิด firewall ตรงนี้เนี่ยปกติมันจะมีเครื่องหมายถูกที่เปิด firewall ตรงนี้ทั้งสองอัน ทีนี้เราไม่จำเป็น เราก็ปิดไปนะครับ มันไม่มีผลอะไร ก็คลิกที่ ปิด firewall Windows เขาบอกว่าไม่แนะนำแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ปิดไปทั้งสองอันเลย เพราะว่าเรามีโปรแกรมป้องกันไวรัสไว้อยู่ในคอมของเราอยู่แล้วเนี่ย ไม่กลัวนะครับ แล้วก็ตกลง พอตกลงแล้วเนี่ย ก็จะมีขั้นตอนต่อไปก็คือเข้ามาที่ศูนย์ปฏิบัติการตรงนี้ ถ้าคอมเครื่องไหนเป็นภาษาอังกฤษก็ให้เทียบนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร ตรงนี้เข้ามาที่ศูนย์ปฏิบัติการ แล้วก็เข้ามาที่เปลี่ยนแปลง การตั้งค่าการควบคุมบัญชีผู้ใช้ ปกติตรงนี้เนี่ยมัน ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้มันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ เราก็ชี้เข้าไปคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลงมา ข้างล่างสุด ตรงนี้ก็ ตกลงคลิกตกลง ตัวนี้เนี่ยจะทำให้คอมเรา อืดช้ามากเลย ก็คลิกตกลงไป หลังจากนั้นก็ เกี่ยวกับ firewall นี่ก็จะมีแค่นี้ครับ เราก็ปิดไป หลังจากนั้นเนี่ยเราเข้ามาตั้งระบบปฏิบัติการนะครับ คลิกไปที่เริ่มแล้วก็ตรงนี้นะครับที่แว่นขยายตรงนี้เนี่ยให้พิมพ์คำว่า M S แล้วก็ C O N F I G M S config นะครับ ms config ตรงนี้คลิกเข้าไปพอมันอยู่ข้างบนนะครับพอเราพิมพ์ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ มันจะโผล่ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ คลิกเข้าไป จากนั้นเราก็จะมาดู หัวข้อมันข้างบนนะครับมันจะมีคำว่า ตัว boot แล้วก็ เข้ามา switch แล้วก็ start up ตรงนี้3ตัวนี้เราจะเข้ามา ตั้งค่ามัน อันดับแรกเข้าไปที่ boot ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Advanced Option ตรง Advanced Option เนี่ยปกติเนี่ยมันจะไม่มีเครื่องหมายถูกอยู่ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกตรง Number of Processor ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกไป ดูข้างใน ปกติเนี่ยคอมบางเครื่องมันก็จะมีเลข2แล้วก็ ปกติมันจะมีเลข1ก่อนนะครับแล้วก็ คอมเครื่องไหนที่มีค่าสูงสุดก็ คลิกที่ค่าสูงสุดนะครับ จากนั้น Memory นี่ก็ไม่ต้องไปตั้งค่ามันนะครับเพราะว่าพอ คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้ Memory ของเราเนี่ย ช้าลง ตัวนี้นี่ก็ คลิกโอเค จากนั้นก็เข้าไปที่ Service เลือก เลื่อนลงมาครับเลือกคำว่า Control Security เดี๋ยวนะครับ เข้าไปที่ Security ครับ Security Center ตรงนี้นะครับ ปกตินี้มันจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ที่ Security Center ให้เราคลิกครั้งหนึ่งเอาเครื่องหมายถูกออกจาก Security Center ตรงนี้ นะครับดูให้ดีนะครับ <laughs> ให้ไปคลิก อย่างอื่นก็อาจจะผิดพลาดก็ได้ แล้วก็ พอ เอาเครื่องหมายถูกออกแล้วก็ ปล่อยไว้ก่อนครับ จากนั้นเข้ามาที่ Startup ตรงนี้เนี่ยเรา จะดูครับว่าอันไหนที่คอมของเราไม่จำเป็น คือคอมเราจะบูตเวลาเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ย มันจะช้ามากครับเพราะว่า ตัวพวกนี้เนี่ย มันรอในการที่จะบูตขึ้นมาพร้อมกับ Windows ของเรา อันที่ไม่จำเป็นเนี่ยให้เอาเครื่องหมายถูกออก เครื่องหมายข้างหน้าเนี่ยครับ อย่างกรณี Skype นี่ทำให้คอมเราช้าตอนที่บูตขึ้นมาครั้งแรกครับ แล้วก็เอาเครื่องหมายถูกออก Nero Backup แล้วก็เครื่องหมายถูกออกพวก Line ตรงนี้ก็เอาออกหมดนะครับ iTunes ต้องเลือกดูดีนะครับให้ตัดสินใจเองว่าเราจะเอาอันไหนออกไม่เช่นนั้นเนี่ย มันอาจจะ เกิดปัญหานะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ดูที่เราจะเอาไว้อย่าง Microsoft อันนี้ ตัวนี้ก็ไม่ เอาก็ได้นะครับ กำหนดค่าอันนี้ระบบเสียงของ คอมพิวเตอร์ อันนี้ก็ระบบเสียงก็เอาไว้ ก็แค่นี้ครับที่จะเอาออกก็คือส่วนใหญ่เนี่ยอย่าง Skype เนี่ยเรามาลงชื่อเขาใช้ทีหลังเนี่ยน่าจะเร็วกว่า พวกนี้อันนี้ก็ให้พิจารณาเองครับอย่างกรณี toolbar อะไรต่างๆพวก ASK toolbar อะไรต่างๆพวกนี้มันไม่จำเป็นเลย ก็เอาออก นะครับอย่างอันนี้ก็เป็น ManyCam อันนี้ก็ไม่จำเป็น อย่าง Google Toolbar นี้ก็เอาไว้ อันนี้ ให้เราตัดสินใจเอาเองนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกตกลง แล้วคอมก็จะบอกว่า จะให้ restart ไหม ถ้าบอกว่าเรายังไม่ให้เพราะว่าคอมจะดับไปเอง แล้วก็จะเปิดใหม่เองอัตโนมัติแล้วก็คลิกว่า ยังไม่ต้อง ตรงนี้ครับนี่ก็เสร็จสิ้นในการตั้งค่า